เออคือตอนเนี้ยเรื่องกัญชาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่เอ่อมั่วมากอ่ะผมผมอยากจะบอกอย่างนั้นเอ่อการจัดระเบียบยังไม่มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันและไม่มีความชัดเจนและภายใต้ความมั่วอย่างที่คุณสุปันได้ได้ฉายภาพให้ให้เห็นโดยลำดับเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะเอื้อประโยชน์กับเจ้าหน้าที่รัฐในการที่จะอาศัยความมั่วเนี่ยไปแสวงประโยชน์เข้าพกเข้าห่อตัวเอง
อ่า
ชาวบ้านก็จะเป็นเหยื่อนะครับ
อ่า อ่า
แล้วอย่างที่พี่ทวีตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเฮ้ยแล้วมีการศึกษาวิจัยผลกระทบ ในเชิงสุขภาพผลกระทบในในเชิงสังคมบ้างหรือเปล่า มีนะครับแล้วก็บรรดาคุณหมอเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่เพิ่งออกมาเอ่อ โหวกเวกโวยวายในช่วง
ก็พูดมานานแล้ว
เออแต่ว่าไม่มีใครฟังผมก็งงนะก่อนหน้าที่จะถึงวันที่เก้าเนี่ยคุณหมอหลายๆคนเนี่ยดาหน้ากันออกมาเตือนเตือนถึงผลข้างเคียงจากการใช้กัญชาเยอะแยะไปหมดแต่เรื่องนี้ไม่ปรากฏเป็นข่าวแล้วก็ไม่ได้รับความสนใจนะครับผมอยากจะบอกว่าอ่ะคุณหมอมีใครบ้าง เอ่อรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรัศมนกัลยาศิริซึ่งเป็นเอ่ออยู่ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาแล้วก็เป็นเอ่อผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาเรื่องของเอ่อยาเสพติดเนี่ย เอ่อศูนย์ศึกษาปัญหายาเสพติดเนี่ยท่านออกมาเตือนนะว่าเกรงว่าเยาวชนเนี่ยตั้งแต่อายุไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยจะเข้าถึงกัญชาได้มากขึ้นอย่างไร้การควบคุมแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือพัฒนาการทางสมองและปัญญาเนี่ยจะมีปัญหาแล้วก็นำไปสู่โรคจิตเภท นะครับคนที่ออกมาย้ำหัวตะปูอีกคนหนึ่งก็คือเอ่อคุณหมอพิชัยแสงชาญชัยนะประธานชมรมจิตเวชศาสตร์ยาการเสพติดแห่งประเทศไทยท่านก็เป็นเป็นห่วงเป็นกังวลนะท่านบอกว่า กรณีของกัญชาเนี่ยในทัศนะของคุณหมอพิชัยนะบอกว่า กัญชาไม่ได้มีสรรพคุณรักษาโรค แต่ว่ารักษาอาการนี่นี่ในมุมของหมอพิชัยนะบอกว่ากัญชามีสรรพคุณรักษาอาการแต่ว่าไม่ได้รักษาโรคให้หายไป แล้วก็ ถ้าติดแล้วเลิกยาก และจะก่อให้เกิดปัญหาจิตเวชตามมาแล้วสิ่งที่น่ากลัวทางสังคมก็คือว่า อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเหมือนกับเมาเหล้าเมายาบ้านะฮะนี่นี่ก็คือมุมของคุณหมอเอ่อด้านด้านจิตเวช อีกท่านหนึ่งเป็นนักกฎหมายคุณสุปันพี่ทวี
ครับ
เอ่อดรวิโรจน์สุ่มใหญ่ซึ่งท่านเคยเป็นประธานคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดระหว่างประเทศของของ ยู เอ็น นะ
อ่า
เอ่อ International Narcotic Control Board เนี่ยของขององค์การสหประชาชาติเนี่ยท่านบอกว่าเฮ้ยอันนี้น่าเป็นห่วงนะเพราะว่า มันเรากำลัง พาประเทศเข้าสู่ความเสี่ยงอะไรความเสี่ยงของการละเมิดกฎหมายและสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยยาเสพติด แล้วอาจตกเป็นจำเลยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งกรณีแบบนี้ถามว่า นายกรัฐมนตรีเป็นกังวลไหม ผมว่าเป็นกังวลแล้วสะท้อนอาการนี้ออกมาจากการตั้งคณะ ทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งโดยที่นายก ลงนามแต่งตั้งโดยที่มีตัวแทนของกระทรวงการต่างประเทศเข้ามาอยู่ในในคณะทำงานชุดนี้ด้วย
ครับ
เพื่อที่จะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันต้องไปเคลียร์กับองค์กรระหว่างประเทศนะว่าเฮ้ยประเทศ
อืม
ของเราเนี่ยกลายเป็นเปิดเสรีกัญชาแล้ว ก่อให้เกิดปัญหาข้างเคียงกับมิตรประเทศที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยจะทำยังไงตรงเนี้ยเป็นก็เป็นเรื่องที่ที่น่ากังวล นะฮะ
อันนี้จริงคณะกรรมการชุดนี้มันควรจะตั้งก่อนที่จะมีการปลดล็อกอ่ะ
ถูกถูกผมว่ามันเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบว่าสุกเอาเผากินน่ะผมผมอยากจะบอกอย่างนั้นนะคือมันจวนเจียนที่ที่สภาพบังคับของการปลดล็อกกัญชาเนี่ยจะมีผลเนี่ยนายกเพิ่งจะมาลงนามตั้งคณะชุดนี้ขึ้นมาเหมือนกับว่าคณะที่เป็นบูรณาการคนต้องหลายหลายสิบคนเข้ามาร่วมกันเนี่ยก่อนหน้าที่ก่อนหน้าวันที่เก้าไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงมั้ง นะฮะ
อ่า
เออ
คือมันมันมันมีแบบนี้
เนี่ย
ผมคิดว่าน่าน่าสนใจก็คือว่า
ครับอ่าฮะ
เรื่องที่ที่ต้องต้องถกกันให้ชัดนี่ก็คือว่า
ครับ
เราจะเอายังไงกับกับเรื่องของกัญชาในเรื่องของ การบริโภค
อืม
ตอนนี้ประประเด็นที่ที่เห็นอยู่นะก็คือว่า อย.เองก็ยังไม่กำหนด
ครับ
ว่าในผลิตภัณฑ์ของ ที่มีส่วนผสมกัญชาเนี่ยมันจะมีปริมาณเท่าไหร่ได้
ใช่ใช่
ยังไม่ได้มีการกำหนด
ครับ เออ
สองก็คือว่า มันยังไม่มีมาตรการการควบคุมขายทางออนไลน์นี่เรื่องใหญ่นะ
ครับอืม
นะ
ครับ
แล้วก็ยังไม่มีการติดตามการตรวจสอบ และรายงานถึงผลกระทบ
อืมอย่างที่พี่ทวีตั้งข้อสังเกตไว้ใช่ใช่
อย่างเป็นระบบ ที่ผมคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาอยู่
อืม
จะมารวมอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ด้วยป่ะ
อืม
เพราะผมก็บอกให้มีอำนาจหน้าที่ครอบคลุมรวมสิบด้านเนี่ยแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะด้านอะไรบ้าง
อืม ครับ ใช่ใช่แล้วก็ยังไม่เห็นอะไรกัน
แล้วตัวแทนที่เข้าไปเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
ดูอย่างกรณีที่หมอหลายคนออกมาพูด
ครับ
เรื่องผลกระทบที่จะตามมา
อืม อืม
สังคมก็ก็รับรู้ไง แต่ในส่วนของ
ครับ
คนที่มีโครงสร้างคนที่มีอำนาจการจัดการคุมกระทรวงหมอ
อืม ครับ อืม
วันนี้นักการเมืองท่านหนึ่ง เป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรี
ครับ
บอกว่าอ๋อ ไอ้เรื่องกัญชาเนี่ย
อืม
สังคมไทยเรามีช่องโหว่มาห้าสิบ ห้าสิบอ่าสี่สิบห้าสิบปีแล้วเหมือนกับเหล้าและบุหรี่นั่นแหละ
ครับ อืม
ถึงไม่มีการปลดล็อกก็แอบสูบแอบใช้กันอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถามว่า ถ้าคิดกันแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องไปปลดล็อกก็ได้
เออ ใช่ก็ปล่อยมันไปใช่ไหมเออ
อ่าแต่เมื่อมาปลดล็อกแล้วมันต้องให้รอบคอบสิ
ครับ
เหมือนที่หลายคนพูดว่าเอ้ยเอาหวยขึ้นบนดินเถอะเอาลอตเตอรี่ขึ้นบนดินเถอะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
จะได้ลดราคาได้จะได้ไม่มีการ ฉกฉวยกันใช่ไหม
เออฮะ
นี่ก็เหมือนกันมองเปรียบเทียบไปมันต้องรอบคอบแล้วมันต้องรู้สึกว่า
อืม
มันมีมาตรการป้องกันให้กับเยาวชนของเรา
ครับ
นี่มาตรการทางอายุก็ยังไม่ได้กำหนด
อืม
ถามว่ามันจะไปยังไง
อืม อืม
มันจะมันจะรุ่งมันจะสร้างชาติหรือ หรือว่าจะทำให้อะไรยังไง
หรือทำร้ายชาติอืม
อ่ามันก็ต้องดูกันต่อไปแหละ
ครับ
คือสร้างชาติมันจะสร้างด้วยเม็ดเงิน
อืม
นั่นคือประเด็นคือ อ่าสร้างหนึ่งสร้างสองก็คือเรื่องของการบำบัดโรคผมไม่ใช้คำว่ารักษานะ
อืม ครับ
การบำบัดโรคทำให้
อือฮะ
ทำให้สุขภาพอนามัยของของผู้ป่วยไข้เนี่ย
อืม
นะครับมันมันอ่าเขาเรียกว่าอาการเลวร้ายช้าลง
อืมครับ
แต่สิ่งที่มันจะทำลายชาติมันก็มีเรื่องของสุขภาพอนามัยของประชาชนทั้งเยาวชนด้วย
อืม ครับ
นะครับนั่นคือตัวผู้ตัวผู้ใช้
อ่า
ไม่เข้าใจมัน
ครับ
สองก็คือ ผู้ที่รับผลกระทบจากตัวผู้ใช้เมื่อควบเมื่อควบคุมตัวเองไม่ได้
อือฮึอือฮึอืม
ผมยังงงอยู่อะว่าถ้าเผื่อว่า มี ขออนุญาตนายกตัวอย่างดูรุนแรงไปหน่อย
ครับ
ถ้าเกิดการประทุษร้ายกัน
อือฮึ
จนนำไปสู่การเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
อันนี้ใช้กฎหมายอาญาว่าด้วยการทำร้ายร่างกายใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่แรงจูงใจจะจะยังไงเสพกัญชาเกินเกินขนาด
เกินขนาดอือฮะ อืม
เพราะมี ที
ครับ
ที เอช ซีเกิน
ที เอส ซี
ศูนย์จุดสอง ใช่ไหม
ครับอืม
แต่ถ้า สาเหตุมาบอกจากเสพกัญชาเนี่ยแต่ไปตรวจสารแล้วเนี่ยมันไม่ถึงเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไอคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยจะยังไงแรงจูงใจอะไรจะมีเหตุผลไหม
ครับ
อันนี้ตั้งข้อสังเกตเล่นๆนะซึ่งนักกฎหมายเขาบอกเขาเขาไม่ลึกกันขนาดนั้นก็ได้สุปันแต่ในทางกฎหมายมันต่อสู้กันยิบเลยนะ
อือฮึ อ่าฮะ ครับ